เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมบอกเลยว่าสำหรับตัวผมเองอะสมัยนั้นที่ผมมา แม่งโคตรน่ากลัวเลย สวัสดีครับโอ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรขยับวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ก็จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์หลายพันชีวิตหลายพันร่างที่เอามาพักไว้ที่นี่ ศพก็คือหญิงสาวที่อุ้ยเหมือนใครเดินผ่านเลยเมื่อกี้นี้ แม่งดำเมี่ยมเลย เอาเด้อสัมภเวสีดวงจิตดวงญาณผีตายโหงทั้งหลายความอาถรรพ์ต่างๆที่ยังวนเวียนอยู่ ไม่ไปไหน กูบอกแล้วเรือลำนี้กูกลัวมาก แล้วก็ไม่รู้ใครเอามาตั้งไว้ เนี่ยใต้ท้องเรือที่เขาเจอศพหญิงสาวกันเว้ย ใคร ว่าอย่าเล่นอย่างนี้ดิ รู้ว่ากลัวก็คือรู้ว่ากลัวแต่ถ้ามาเล่นยิ่งเล่นอย่างเงี้ยกูยิ่งกลัวไปใหญ่ มาอย่างนี้ไม่ได้แล้วเมื่อกี้แม่งบนเรือแม่งก็ แม่งบนเรือ แม่งก็ เสียงมาจากบนเรือ แล้วตรงจุดนี้ด้วยเฮ้ย เมื่อกี้นี้มันมีอะไรพุ่งมาเนี่ย แม่งกูยังไม่ อะไรอะ อะไรตัดหน้ากล้องไป อ้าวกล้องไป อ้าวไอเด็ก ไอเด็ก อีบ้า ไอตรงนี้ก็เหมือนมีใครเดิน นิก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 เข้ามาหาพี่หน่อย มีมันลงนี่ไงป่องนี่ไงข้างล่างเนี่ยแต่ผม ไอ้นี่อย่าวิ่ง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  ขึ้นไปก่อนขึ้นไปบนเรือก่อน โอ้สะดุ้งเงือกเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หนีหนีท่องไว้ท่องไว้ เชื่อกูท่องไว้ อ้าว ร่วงหมดเลย เฮ้ย เมื่อกี้เป็นมือเหี่ยวๆ
วายตัวขาเหี้ย เฮ้ย ไหนอะ
ไอ้นิก มึงอย่าเล่นอย่างนี้
นั่นไง คือขาเหี้ย
กูวิ่งไปละ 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 ไอ้นิก หยุด